โลกสะสมประจุกรรมไว้หนาแน่น มนุษย์ต่างดาวจะลงมาเพื่อยกระดับจิตใจของมนุษย์ จากคลิปก่อนเราได้พูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากการติดต่อทางจิตของมนุษย์ต่างดาวผ่านทางร่างทรง แต่ไม่ใช่การเข้าทรงแบบทั่วไปที่เราเข้าใจกัน แต่เป็นการศึกษาอย่างเป็นระบบ กระทำโดยนักจิตวิทยาผู้เชี่ยวชาญและมีชื่อเสียงที่น่าเชื่อถือชาวอเมริกัน และผู้เชี่ยวชาญจากหลายสาขามาเป็นพยานร่วมสังเกตการณ์ในครั้งนี้ เพื่อช่วยตรวจสอบพิสูจน์องค์ความรู้ของสิ่งที่อ้างว่าเป็นกระแสจิตต่างดาว ที่ส่งผ่านทางร่างทรงของนางฟิลลิส จากการสนทนาติดต่อซึ่งได้นำมาแสดงมีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใด นักจานบินวิทยาหลายคนได้ช่วยกันวิเคราะห์ รวมทั้งผู้เชี่ยวชาญหลายคน ข้อมูลที่ได้รับมีความจริงอยู่มาก ร่างทรงสามารถอ้างประวัติศาสตร์ของโลก กล่าวถึงเวลาสถานการณ์ในอดีต รวมทั้งชื่อบุคคลต่างๆได้อย่างถูกต้อง โดยปกติหากคำพูดเหล่านั้นเป็นคำพูดของตัวร่างทรงเอง นางฟิลลิสย่อมหมายความว่า ร่างทรงคนนี้ต้องเป็นนักประวัติศาสตร์ที่เชี่ยวชาญมาก แต่จากการสอบประวัติ ของนักวิเคราะห์พบว่าร่างทรงหรือนางฟิลลิสเป็นผู้หญิงธรรมดาจบการศึกษาแค่มัธยม ไม่เคยมีความรู้ทางประวัติศาสตร์มากนัก เป็นไปไม่ได้ที่นางจะสามารถอธิบายเรื่องราวต่างๆได้ละเอียดขนาดนี้ แม้แต่ชื่อสถานที่ต่างๆผู้เชี่ยวชาญทางประวัติศาสตร์ก็ยังต้องเปิด Encyclopedia เพื่อตรวจสอบ รวมทั้งสิ่งที่อ้างว่าสื่อมาจากต่างดาวนี้สามารถทำนายเหตุการณ์ต่างๆได้อย่างถูกต้องเกือบ 100% ทั้งเรื่องการเมืองและสถานการณ์ต่างๆบนโลกปัจจุบัน แต่ก็ยังต้องขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟังอยู่ดี บทสนทนาต่อจากคลิปที่แล้ว ถาม มีจุดประสงค์อะไรในการติดต่อในครั้งนี้ ตอบ ในการติดต่อครั้งนี้จุดประสงค์ใหญ่ของเราก็คือเราต้องการทำโครงการเพื่อเตรียมมนุษย์โลกให้พร้อมเพื่อรับการลงสู่พื้นพิภพ การลงจอดของยานที่พวกท่านเรียกว่าจานบิน ตามโครงการนี้การลงจอดจะใช้เวลา 9 วันตามเวลาบนโลกของท่าน ในช่วงเวลา 9 วันท่านจะเห็นจานบินของพวกเราลงจอดทั่วไป ตามจุดกำหนดที่เราจะบอกให้ทราบต่อไป การลงสู่พื้นพิภพของจานบินจะกระทำโดยจานบินหลายประเภท ยานส่วนมากจะอยู่บนผิวโลกเพื่อดำเนินการตามโครงการแผนขั้นที่2คือ การติดต่อกับผู้นำของพวกท่านทั่วโลกเพื่อดำเนินการตามแผนขั้นที่3ต่อไป สิ่งที่จะมากับยานของเราไม่ใช่เราแต่เป็นสิ่งมีชีวิตหรือมนุษย์จากพิภพอื่น เขาเหล่านั้นเป็นสมาชิกของกลุ่มผู้เจริญซึ่งมีความรู้ทางวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ชั้นสูงมากกว่าวิทยาศาสตร์และความเจริญใดๆที่มีอยู่บนโลกของท่าน กลุ่มสมาชิกต่างพิภพนี้จะนำยานลงจอดและจะมาช่วยแก้ไขปัญหาที่มนุษย์ไม่มีวันแก้เองได้สำเร็จ จะมาช่วยสอนวิทยาการที่ก้าวหน้ากว่าและดีกว่าที่มีอยู่บนโลก แต่จุดหมายใหญ่แล้วเขาจะมาจัดการยกระดับจิตของพวกท่าน จะช่วยทำให้ระดับจิตของพวกท่านสูงขึ้นและดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ มันจะช่วยให้เกิดแสงแห่งธรรมแก่พวกท่าน เมื่อพูดถึงแสงสว่างแห่งธรรมพวกมนุษย์ไม่เข้าใจว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับสากลจักรวาลทั้งหมดได้อย่างไร พวกมนุษย์ไม่ได้มีความเข้าใจเลยว่าวัตถุประสงค์ที่ท่านเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นเพื่ออะไร การกระทำความโกรธความเกลียดชังความอิจฉาริษยาการทำลายล้างและความชั่วร้ายอีกมากมายที่พวกท่านส่วนใหญ่ชอบกระทำกัน ทั้งด้วยสำนึกและไม่สำนึกก็ตาม เหล่านี้มีผลกระทบถึงพลังงานหรือสนามพลังที่เชื่อมต่อกันระหว่างภพระหว่างดวงดาว วิวัฒนาการของชีวิตในรูปแบบต่างๆทั่วเอกภพนี้ มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงถึงกันหมด การกระทำในทางลบ ส่งผลกระเทือนทำให้เกิดการเสียสมดุลของการพัฒนาทางชีวิตในพิภพ และในมิติอื่นๆทั่วไปหมด ด้วยการยกระดับจิตสำนึกของมนุษย์บนโลกนี้ให้สูงขึ้นเท่านั้นที่จะเป็นสิ่งเดียวที่จะช่วยถ่วงสมดุลของการพัฒนาพลังชีวิตในกาแล็กซี่นี้ได้ บนโลกมนุษย์นี้เป็นแหล่งหนึ่งที่รวบรวมของวิญญาณหรือพลังชีวิตที่มาจากที่อื่นไว้ในรูปแบบของชีวิตที่เป็นนามรูป พลังชีวิตจะต้องมาที่นี่เพื่อเรียนรู้ความมีชีวิตในรูปแบบของความเป็นมวลสารวัตถุธาตุ นี่คือส่วนหนึ่งของวงจรการพัฒนาไปสู่ชีวิตในรูปแบบที่สูงกว่า แต่โลกมนุษย์แห่งนี้เกิดมีความหนาแน่นเหมือนกับของเหลวที่เข้มข้น พลังชีวิตจำนวนมากได้มาที่นี่ตามวงจรของมัน แต่ต้องติดอยู่ที่นี่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ที่นี่ไม่สามารถพัฒนาไปสู่ชีวิตในรูปแบบที่สูงกว่าได้ มีพลังชีวิตจำนวนน้อยที่สามารถหลุดออกไปจากพิภพโลก แต่พลังชีวิตระดับต่ำกว่าอีกมากที่กำลังเดินทางตามวิถีของมันมาสู่โลก ซึ่งมันจะต้องมาติดอยู่ที่นี่ เมื่อความหนาแน่นเพิ่มมากขึ้น สมดุลต่างๆก็ถูกทำลาย ความร่วมมือกันระหว่างเรามนุษย์ต่างพิภพหลายกลุ่ม ซึ่งมีระดับชีวิตที่สูงกว่าท่าน เราวางโครงการปรับสมดุลพลังชีวิต เรากระทำมาแล้วในที่อื่น ซึ่งมีปัญหาแตกต่างกัน และเรากำลังจะทำให้กับมนุษย์บนพิภพโลก ตามแผนที่ 1 การลงจอดบนพิภพโลก กลุ่มตัวแทนจากหน่วยงานใหญ่ ได้เข้าสำรวจสภาวะและสถานการณ์ต่างๆ เพื่อรวบรวมข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้ว เรื่อง UFO ที่พวกมนุษย์ตกใจและพากันสงสัย นั่นคือยานของพวกที่มาทำการเก็บรวบรวมข้อมูล เพื่อการประเมินผล การทดลอง และการทดสอบข้อมูลต่างๆ ได้กระทำสำเร็จไปแล้วหลายเรื่อง เราเตรียมการทุกอย่างเพื่อดำเนินการสู่แผนที่ 1 เมื่อเวลานั้นมาถึงปฏิบัติการการลงสู่พื้นพิภพอาจจะทำให้มนุษย์ส่วนหนึ่งตกใจ และเกิดปฏิกิริยาโต้ตอบอย่างรุนแรง เราได้ศึกษาแล้วว่าช่วงเวลานั้นอาจจะไม่กินเวลานานเท่าใด ความกระทบกระเทือนจะไม่ก่อให้เกิดผลการเปลี่ยนแปลงมาก ถึงกับต้องเกิดการเสียหาย หรือเกิดสภาวะที่เรียกว่าสังคมช็อก เราเชื่อว่ามนุษย์จะยอมรับพวกที่ลงมาโดยดี ถาม พูดถึงจานบิน ผมอยากทราบเหมือนกันว่ามันเป็นอะไรกันแน่ ตอบ ส่วนใหญ่แล้วยานบินที่มาปรากฏตัวบนโลกของท่าน เป็นยานบินของพวกสมาชิกกลุ่มสากลมาจากดวงดาวหลายแห่ง ยานพวกนี้มาในรูปแบบของวัตถุที่เป็นมวลสาร แต่มียานบินของเราบางครั้งได้ถูกส่งมาเพื่อปฏิบัติการบางอย่าง ยานของเราเป็นเครื่องจักรไร้มวลสาร ถาม ผมยังไม่เข้าใจเหตุผลอันใดในการมาของพวกยานอวกาศขององค์การหรือกลุ่มสมาชิกอะไรนั่น พวกเขาจะได้อะไรเป็นการตอบแทนจากการทำโครงการลงจอดนี้ ตอบ การที่จะทำให้จักรวาลนี้มีวิวัฒนาการไปอย่างสมดุลด้วยดี มันยากที่พวกมนุษย์จะเข้าใจถึงสิ่งเหล่านี้ แต่มันมีความสำคัญอย่างยิ่งที่เราจะต้องช่วยให้วิถีของการพัฒนาทางพลังชีวิตอยู่ในสมดุล ถาม ที่ว่าสมดุลนั้นหมายถึงสมดุลของอะไรกับอะไรไม่ทราบ ตอบ สมดุลระหว่างพลังของชีวิตกับชีวิตแบบกายภาพ ถาม ช่วยบอกผมเกี่ยวกับตัวท่านและพวกที่จะมากับยานบินหน่อยซิว่าเป็นอย่างไร ต้องการทราบรายละเอียด ตอบ พวกที่ลงมาบนโลกมนุษย์นี้ด้วยจานบิน เป็นมนุษย์คล้ายกับมนุษย์โลก เป็นสมาชิกขององค์การสากลจักรวาล รับอาสามาทำงานให้โครงการของเรา ถาม ได้รับผลตอบแทนอย่างไรในการรับอาสานี้ ตอบ เขาเป็นสิ่งมีชีวิตในรูปกายภาค มีตัวตนเหมือนคนบนโลกนี้ แต่มีความเจริญทางภูมิปัญญาและเทคโนโลยีสูงมาก ทั้งทางด้านวัตถุและทางด้านจิตใจ ได้พัฒนาเข้าสู่จุดสูงสุดของการพัฒนาทางยีน โครงสร้างของชีวเคมี พวกเขามีความเข้าใจทุกอย่างเกี่ยวกับกฎธรรมชาติของชีวิต และสรรพสิ่งทั้งหลายในสากลจักรวาล พวกเขาจะลงมาช่วยท่านทำแผนการยกระดับจิตให้แก่มนุษย์โลก เพราะเขามองเห็นผลร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้น หากปล่อยให้เกิดการเสียสมดุลเกิดขึ้นมากกว่านี้ ถาม เอาละผมพอเข้าใจ แต่มีข้อข้องใจอีกมาก พวกท่านว่าพวกเราไม่เข้าใจความหมายของชีวิต ท่านจะบอกเราได้ไหมว่ามนุษย์เกิดมาทำไม มาอยู่บนโลกนี้เพื่ออะไร มาได้อย่างไร และเรามาจากไหนไม่ทราบ ตอบ มนุษย์ทั้งหลายบนโลกนี้ มาจากเราทั้งสิ้น ปัญหาที่ถามมาเป็นปัญหาที่คนทั้งโลกอยากจะทราบ แต่มีไม่กี่คนที่ทราบคำตอบนี้ หรือเคยทราบคำตอบนี้ และได้พยายามบอกเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน แต่มักจะได้รับการปฏิเสธเสมอมา ชีวิตมนุษย์ทุกคนบนโลกเกิดมาจากสะเก็ดส่วนย่อยๆของพลังชีวิตของเราที่หลุดออกไป แต่ละหน่วยประกายพลังชีวิตที่แตกต่างกันออกไป จะต้องผ่านเข้าสู่วิถีตามกฎธรรมชาติ แห่งสากลจักรวาล มันจะต้องไปถือกำเนิดในรูปต่างๆ เป็นลำดับ แล้วแต่ความต้องการที่มันยึดเหนี่ยว หรือประจุกรรมของมัน จะส่งมันไปจนกระทั่งมาสู่โลกมนุษย์ มันอาจจะถือกำเนิดเป็นสัตว์ชั้นต่ำหรือมนุษย์ก็ได้ การถือกำเนิดในแต่ละชาติเป็นไปตามกำลังของประจุกรรมที่มันยึดเหนี่ยวเอาไว้ การเรียนรู้และได้เข้าประสบกับความเป็นชีวิต ในแต่ละชาติเท่ากับการสะสมประจุกรรม ประจุกรรมอย่างหนึ่งจะนำมันไปสู่อีกอย่างหนึ่ง จากโลกนี้ไปแล้วก็ไปสู่โลกอื่นที่มีรูปแบบของชีวิตต่างๆ ไปสู่ชีวิตมีระดับจิตที่สูงกว่า เมื่อพัฒนาไปจนถึงระดับสูงสุดของชีวิตแบบนามรูปแล้ว ก็ถึงจุดแห่งการสละรูป นั่นก็คือสะสมประจุกรรมกำลังจะหมดเชื้อ มันจะกลับกลายมาเป็นพลังชีวิตบริสุทธิ์ กลับมารวมกับเรา และเป็นเรา โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ